สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นอกจากจะซ่อมคอมพิวเตอร์ แนะนำการใช้งานด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ยังแนะนำเรื่องของการใช้อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆ รวมถึงการจำหน่ายนะครับคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ ไอ ที ทั้งหมดด้วยนะครับ วันนี้เราจะมีเรื่อง คอนเทนต์มาแนะนำกันนะครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ฝาก กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็ ทั้งกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆ มีสาระต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลย วันนี้จะมาแนะนำเรื่องอะไร ไปดูกันเลยครับ นี่เลยนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำการ ใช้กล้องซื้อกล้องสิ ไม่ใช้กล้องนะครับ นี่ไม่ใช่เป็นการรีวิวนะครับ เพราะว่ารีวิวเนี่ย ใครอยากดูรีวิวก็ไปดูตามช่องของหลายๆคนนะครับ ที่เป็นพวกยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหลังจากผมใช้กล้องตัวนี้มาได้ประมาณสักหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ นะฮะเพราะอะไรผมถึงมาแนะนำกันนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับว่าเพราะอะไรนะครับ Canon อี โอ เอ็ม อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ Mark ทู นะครับ จริงๆแล้วกล้องตัวนี้ออกมาเมื่อ สิบสี่ ตุลาปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ประมาณสักเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ ใช้มาปีกว่านะครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับว่ามันดียังไงนะครับ น่าสนใจยังไงแล้วก็มี จุดเด่นอะไรบ้างนะครับ ทำไมถึงเอามาใช้กล้องตัวนี้ กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องตัวสำรองของผมนะครับ ผมใช้ตัวหลักก็จะเป็น อี โอ เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ตัวใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสำรองนะครับ เพื่อใช้ถ่ายงานภายในร้านถ่ายวิดีโอนะครับ อาจจะใช้งานคนละประเภท เพราะว่าผมค่อนข้างใช้งานเกี่ยวกับกล้อง ก็ เยอะพอสมควรนะครับ กล้องย่อมติดตัวไปตลอดทุกเวลาเนี่ยนะครับ หลายๆคนนะครับ มือใหม่อยากจะใช้กล้องนะครับ ให้ถ่ายรูปดีกว่ามือถือนะครับ ให้ได้ถ่ายรูปสวยกว่ามือถือนะครับ ก็ มาแล้วครับ แนะนำตัวนี้นะครับ แนะนำตัวนี้นะฮะ เพราะว่า จุดคนเริ่มต้นอยากจะถ่ายภาพสวย ก็ต้องมีมุมมองที่ดี แล้วก็จะมีกล้องที่ดีด้วยนะครับ เริ่มต้นตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นกล้องในระดับก็เรียกว่าพวก ในกลุ่มของเขาเรียกว่า Basic Level อะครับนะครับ หรือจะเป็นคนที่มากกว่า Basic ก็ยังใช้งานได้นะครับ ไปรับงานได้นะครับ โอเคครับผม เรามาเข้าเรื่องในการดูเรื่องของสเปคกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง เซนเซอร์ เอ พี เอส ซี นะครับ มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับนะ สามารถถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้ทั้ง Full เอช ดี แล้วก็ โฟร์ เค นะครับนะ ส่วนเรื่องของ processor นะครับ ก็ หน่วยประมวลผล ดี จี เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ มีความเร็วนะครับ ด้วย เซนเซอร์ ซีมอส นะครับ Dual Pixel นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของถ่ายภาพต่อเนื่องก็ สิบ เฟรมนะฮะ ได้ สิบ เฟรมนะครับ ส่วนของ เอ่อ ไอ เอส โอ ก็ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ speed shutter หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับ ส่วนของน้ำหนัก สามร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมรวมแบตเตอรี่แล้วก็ memory นะครับ น้ำหนักนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวนี่คือสเปค เดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องของฟังก์ชัน ตัว body นะครับ ฟังก์ชันตัว body นะฮะ ก็จะมีเขาทำเมนูในการจับอยู่ด้านขวาทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่ผู้หญิงนะครับที่ถ่ายด้วยมือเดียวได้สบายๆด้วยน้ำหนักที่ไม่มากนะครับ เมนูด้านขวาไม่ว่าจะเป็นชัตเตอร์นะครับ ปุ่มชัตเตอร์แล้วปุ่ม Record นะครับ แล้วก็ปุ่ม Dial เปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนพวกโหมด M โหมด เอ วี โหมด ที วี นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม on off อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นปุ่มของเมนูนะครับ ปุ่ม Preview ดูรูปภาพนะครับที่ถ่ายแล้วนะครับ ปุ่มล็อกโฟกัสนะครับ แล้วก็ แอล ซี ดี จะมีขนาด สาม นิ้วนะครับ ขนาด สาม นิ้ว แล้วก็มีความละเอียดที่ หนึ่ง ล้านนะครับ หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์สี่ dot นะครับ จุดนะครับ มีช่อง viewfinder นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัดช่องที่เวลาเราตาไปแนบ viewfinder ก็จะปิดสัญญาณภาพจากจ้องจอ แอล ซี ดี นะครับ ด้านข้างก็จะมีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เพื่อที่จะช่องต่อไปสู่ในการทำ live streaming หรือว่าถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ด้านล่างจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ขนาด ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ ใช้ Memory Card ที่เป็น เอส ดี Card นะครับ นะฮะ ส่วนอีกด้านนี้จะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับ ต่อไมค์เพิ่มได้สำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะทำบล็อกเกอร์นะครับ ต่อไมค์ได้นะครับ นี่คือ body โดยรวมแล้วก็แฟลช pop-up มุมด้านบนนี้แฟลช pop-up นะครับ แล้วก็มาดูกันในเรื่องของเลนส์นะครับ เลนส์ตัวนี้ซื้อมาเนี่ยจะเป็นเลนส์ติดกล้องนะครับเขาเรียกว่าเลนส์ kit สิบห้า สี่สิบห้า เลนส์ kit นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ ถ่ายภาพก็อาจจะมีในเรื่องของความสวยงามอาจจะสู้เลนส์ที่ต้องซื้อเพิ่มไม่ได้ ตัวที่ผมใส่อยู่เป็น สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มม นะครับ เป็นมีกันสั่นด้วยนะครับ เพื่อไว้สำหรับถ่ายงานวิดีโอนะครับ นี่คือเลนส์ที่ซื้อเพิ่ม ส่วนอีกเลนส์อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าเลนส์ เลนส์ fix นะครับ Sigma สิบหก มม f หนึ่งจุดสี่ นะครับ ที่ผมใช้นะฮะ ไว้สำหรับถ่ายวิดีโอก็ได้ ถ่ายภาพนิ่งก็สวยนะครับ ซึ่งมีทำถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ แล้วก็ bokeh สวยงามมากนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ครับ โอเค ส่วนคนที่มีเลนส์สมมติว่ามีคนเขาเอาเลนส์เก่ามานะครับเขาเรียกว่าเลนส์ ดี เอส อาร์ เราก็สามารถไปใช้กับตัวนี้ได้นะครับ โดยผ่านอะแดปเตอร์นะครับ แปลงจากเลนส์ อี เอฟ ให้เป็นเลนส์ อี เอฟ เอ็ม นะครับ มีอะแดปเตอร์ของผมใช้ของ Viltrox นะครับ Viltrox นะก็จะมีสามารถขยายเป็นอีกคูณไปอีกอีกหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งนะ ก็มีเทียบเท่ากับ full frame นะเขาบอกว่าแต่ว่าความละเอียดก็ลดลงหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับคนที่มือใหม่นะครับ ใช้ได้ก็สนุกดีนะครับ รับรองว่า ใช้แล้วประทับใจแน่นอนนะฮะเลยจะเอามาบอกต่อนะครับ เอามาป้ายยากันเลยนะครับ งานนี้ มาพูดถึงของนะครับ จุดเด่น อันนี้คือรายละเอียดรอบบอดี้คร่าวๆไปแล้วนะครับ ที่มาพร้อมกับ เลนเลน kit นะฮะที่รายละเอียดคร่าวๆไปแล้ว เรามาดูจุดเด่นดีกว่านะครับ จุดเด่นนั่นคือการถ่าย โฟกัสที่จับใบหน้า แล้วก็จับดวงตานะครับเขาเรียกว่า face detection กับส่วน อีกจุดหนึ่งที่ว่าจุดเด่นนะครับ ก็คือการถ่ายแบบแนวตั้งสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโอลง ไอ จี หรือคนที่ทำไลฟ์สดนะครับ แล้วก็จุดหนึ่งคือต่อผ่านทำไลฟ์สดได้ค่อนข้างสวยนะครับนะฮะ โดยการซื้อ ไลฟ์สดนานๆเนี่ยเขาซื้อแบตเตอรี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบตเตอรี่ dummy อ่าเสียบใส่แล้วก็ต่อเสียบไฟตรงเพื่อจะเลี้ยงเครื่องให้ทำงานได้ตลอดแบตไม่ต้องหมดเร็วนะครับนะส่วนใครที่จะใช้ตัวนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมควรซื้อแบตเตอรี่เพิ่มอีกหนึ่งก้อนนะครับอาจจะมีสักสองก้อนอย่างน้อยไม่ต้องไปดับหมดกลางทางซะทีเดียวเพราะว่าแบตเตอรี่อาจจะไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะคือเป็นจุดอ่อนของตัวนี้นะครับเป็นข้อสังเกตนะครับ นะฮะแต่มีแบตเตอรี่สองก้อนกำลังดีนะครับนะฮะ เรื่องของฟังก์ชันเมนูเนี่ยใช้ง่ายแน่นอนครับ เพราะว่า แอล ซี ดี เนี่ยด้านหลังเนี่ยจะสัมผัสเขาเรียกว่า full หมดเลยครับ สัมผัส แอล ซี ดี ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เมนูเนี่ยใช้ง่ายครับ สำหรับคนที่ฝึกถ่ายเนี่ยก็จะถ่ายโดยโหมดของ ผมแนะนำให้ใช้โหมด M นะครับการฝึกถ่ายหรือใครจะใช้ auto ก็ได้ง่ายดีแต่โหมด M ก็ยังทำให้เราฝึกในเรื่องของพวก ตั้งค่า ไอ เอส โอ ตั้งค่าค่า F เรียกว่าเขาเรียกว่าค่า ค่าเปิดหน้าเลนส์นะค่า F ต่างๆแล้วก็ค่า Speed Shutter ให้รู้ว่ามันควรจะปรับแบบไหนนะควรใช้โหมด M พอเราฝึกโหมด M เก่งแล้วเนี่ยเราจะไปใช้โหมดอื่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาละเราเข้าใจระบบกล้องละ นะครับ การจัด องค์ประกอบในการถ่ายภาพ ฝึกขึ้นมาปุ๊บคราวนี้จะได้ภาพที่สวยละนะครับ เนี่ย นะครับรายละเอียดทั้งหมดที่เราได้เอามา ป้ายยาเอามาบอกเล่ากันเนี่ยนะครับก็นะครับหมดแล้วนะทั้งตัวทั้ง body เนี่ยทั้งเลนทั้ง ฟังก์ชันและเมนูเนี่ยส่วนฟังก์ชันเมนูเนี่ยนะครับ ถ้าใครสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์ถามได้ที่ใต้ วิดีโอใต้คลิปได้เลยนะครับ ใต้ในช่องได้เลยนะครับเม้นถามได้เลยว่าใช้แล้วเป็นยังไงแล้วเมนูนี้ใช้แล้วโอเคไหมมันมีปัญหาอะไรไหมนะครับนะฮะส่วน body โดยรวมไม่ได้กันน้ำนะครับไม่ได้เป็น weather shield นะครับเขาทำมาเป็นด้วยด้วยขนาดและราคาที่ประมาณนี้นะครับนะ ส่วน body เนี่ยการจับถือผู้หญิงอาจจะโอเคแต่ส่วนผู้ชายจะล้นๆหน่อยนะครับมือจะเลอะเกินนะครับมือใหญ่จะเกินหน่อย แต่สามารถใส่ grip เพิ่มได้นะครับมี grip จับให้ถนัดมือกว่านี้ได้นะครับ นะ ก็นะครับโดยสรุปโดยรวมแล้วไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันในการใช้งานแล้วก็เทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาในกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ต่อได้อีกนานเลยแหละครับสำหรับมือใหม่นะฮะเอาไปถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอเนี่ยผมว่าคุ้มเลยครับถ่ายภาพนิ่งก็ได้สวยนะฮะ รับรองผมว่ามันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีแน่นอนนะครับ ขอแนะนำเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นภาพจับใบหน้าจับตาหรือจะ ถ่ายวิดีโอแบบแนวตั้งการไลฟ์สดนะครับการทำงานเกี่ยวกับพวก โซเชียลมีเดียนะครับ แล้วก็รวมถึงการถ่ายโอนไฟล์จากตัวนี้ผ่าน Wi-Fi ไปยังมือถือ นะครับแล้วก็แต่งแล้วก็โพสต์ขึ้นโซเชียลนะครับหรือจะอัปโหลดขึ้นโซเชียลได้ทั้งหมดเลยนะครับตอบโจทย์ได้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญ ถ่ายภาพได้สวยกว่ามือถือแน่นอนนะครับใครที่ไม่ได้ซื้อจะเน้นใช้มือถือนั้นก็เป็นเรื่องของความสะดวกแต่เราก็เอามาแนะนำกันว่า ยังไงก็ถ่ายภาพสวยกว่ามือถือนะครับ หลังจบคลิปเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างในการถ่ายภาพด้วยกล้องตัวนี้นะครับ สักประมาณหนึ่งให้ดูนะครับว่า เขามีอะไรที่น่าสนใจนะครับมีอะไรที่ตัดสินใจซื้อต่อได้ อ่ะมาพูดถึงราคาค่าตัวอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน กว่าบาทนะครับที่ผมซื้อนะครับประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย ประมาณนี้ถ้าประกันนี้ประกันล้านถ้าประกันศูนย์ ก็จะเป็น สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับที่เขาเปิดตัวมานะฮะราคาเริ่มลงแล้วล่ะครับตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้วนะครับสามารถซื้อได้นะครับ อันนี้คือราคา ด้วยราคาเสนอราคาในราคาประมาณนี้นะครับมันก็จับต้องได้ถ้าเทียบกับกล้องโดยทั่วๆไปของพวก mirrorless แล้วเนี่ยราคาจะสูงกว่านี้เยอะนะครับถือว่า อันนี้เป็นค่าราคาเขาเรียกว่า basic นะครับสำหรับ user basic ในการฝึกเริ่มทางเริ่มต้นถ่ายภาพ นะฮะ แต่ว่าผมก็ใช้เป็นกล้องสำรองซึ่งมันทำงานได้ดีนะครับช่วยงานได้เยอะมากสำหรับทำ YouTube นะครับ โอเคนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ เราพูดมาทั้งหมดก็นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจที่จะเลือกซื้อกล้องสำหรับมือใหม่นะครับเห็นเขาโพสต์ถามกันบอกอยากจะได้กล้องสำหรับมือใหม่นะเริ่มต้นที่ตัวไหนดีบางคนชอบฟูจิบางคนชอบโซนี่บางคนชอบ Canon บางคนชอบนิคอนนะครับนั้นคือแล้วแต่สะดวกแต่ส่วนตัวของผมผมใช้ Canon นะครับทั้งตัวสำรองและก็ตัวหลักซึ่งเป็น อี วี เอส อาร์ นะครับเราก็ใช้ Canon มาซึ่งจริงๆแล้วเราก็ใช้ กล้องมาได้หลายยี่ห้อแล้วก็หลายรุ่นแล้วนะครับอันนี้ การจะตอบโจทย์อันนั้นคือแล้วที่ว่าเราจะใช้แล้วมันมันประทับใจตรงไหนบ้างไม่ประทับใจตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้คือข้อ เสนอแนะข้อแนะนำทั้งหมดที่จะมาบอกเล่ากันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการแนะนำหรือการปัญหาเกี่ยวกับการแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์แล้วก็เรื่องของการรีวิวนะครับอุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆของทางช่องได้นะครับเราก็จะมีอะไรมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับต้องขอขอบคุณคนที่กด Subscribe คนที่มาติดตามช่องแล้วก็มาดูผลงานที่เรานำเสนอสาระความรู้แล้วก็ การรีวิวหรือว่าการทำ คลิปนำเสนออย่างเงี้ยครับ ครับผมโอเคครับผมก็ฝาก ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจบคลิปไปเจอกันในคลิปหน้านะครับสาระดีๆแล้วเราจะทำเป็นคอนเทนต์ออกมาให้ชมนะครับ ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ